ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็ มาเตะบอลการกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับก็ เป็นช่องของแชมป์ใต้ครับเป็นช่องใหม่ครับ แกก็เจ้าของ เจ้าของช่องก็มึงก็ใกล้เกินไป เจ้าของช่องก็
นั่งเมา
นั่งโมนั่งเมานั่งคุย นั่งคุยครับ มีพวกพี่เสียดูสิพวกพี่จักรดาวดำอยู่ครับตอนนี้คุยพี่ก๊อฟสุพรรณอยู่ ก็ได้มายึดช่องแล้วครับก็ถ้ามีอะไรก็ทักมาในเพจครับก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้ลงไปเตะแล้วครับบอล วี พี การกุศลครับทีมสักดาวดำบายแชมป์ใต้ครับก็ ฝากติดตามชมฝากติดตามชมฝากเชียร์ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
อ่าครับวันนี้เรามาเข้ารายการคุยคุยเขี่ยนะผมนี่เจอเสือดุสิต
สวัสดีครับ
เสือดุสิต
สวัสดีครับผมศักดิ์ดาวดำครับ
นี่เสือดุสิตไหมผมสวัสดีครับผม
รายการอะไรรายการอะไร
คุยคุยเขี่ย
รายการคุยคุยเขี่ย
นี่แล้ววันนี้เรามาเตะบอลกันที่
สุพรรณบุรี
เรียนบ้าน
โรงเรียนวัดบ้านกวด
ดอนเจดีย์ผมเรามาเตะการกุศลกัน
อีกต้องคนเบอร์อะไรนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยแต่ละคนนี่สภาพนี่ไม่ไหว นี่เราจะมาดูนะผมว่าสภาพแต่ละคนนี่เป็นยังไงนี่ เสือดุสิตหรือว่าเขาเรียกชื่ออีกชื่อนึงว่าเสียเด่นนะผม
เด่น เวลาเรียกเด่นมึงต้องใส่นามสกุลให้กูด้วย เดี๋ยวคนก็คิดว่าเป็นเด่นใบพัดไอ้ห่า
เด่นบางพัด
เออนี่มันเด่นดุสิต
แล้วดูแต่ละคนในสภาพนี่ร่างกายนี่เป็นไงสี่สิบกว่าฟิตไหม
ฟิตครับสักดาวดำฟิตเสมอ
เมื่อกี้ก่อนที่ว่าจะเตะเป็นไงสภาพนี่โดบเบียร์ไปหมดแล้ว
กินเบียร์ไปแล้ว
แล้วเมื่อคืนนี้ว่าได้ข่าวว่าทำงานบ้านกับเมียด้วย
เมื่อคืนทำกันบ้าน
แล้วแชมป์ทำทำทุกคืนป่ะแชมป์ไม่ทำทุกคืนป่ะ
ทุกคืนแต่กับใครไม่รู้
ผมคนโสดผมยังไม่มีครอบครัวผมโสด ผมจะทำอะไรได้ผมก็โสดนะผม เสรีนี่
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่กาญจนบุรีใครไม่รู้จักเสรีโอนไว้นี่ไม่ใช่แล้ว
ครับ
โอนไปไหม
โอ้โหถ้าไม่พอเนี่ยโอนอีก
โอนก่อนเลยเดี๋ยวโอนไปก่อนเลยค่าน้ำมันวันนี้
ไอ้เหี้ยมันโอนอย่างเดียว
ไม่เน้นหล่อไม่ไม่เน้นหล่อเน้นโอน
เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมว่าสภาพจะเตะบอลกับเขาไหวหรือเปล่าเพราะแต่ละคนนี้มาสภาพไม่เคยพร้อมสักคน
ไม่กินกินเหล้าทุกวัน
กินเหล้าทุกวันเลย
ไม่เคยซ้อมเลย
ถูก
ซ้อมคอซ้อมนะซ้อมแต่เราซ้อมคอ
ซ้อมคอซ้อมเอวนี่พี่ได้ข่าวจากเขาชอบซ้อมเอวเอเป็นหีเมียซ้อมเอวด้วย เราเรื่องจริงมาคุยกันนี่
เฮียมา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูบอลเตะผมว่าคู่ต่อไปน่าจะเป็น
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
เดี๋ยวเราก็ไปตามดูนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปผมตาม
ตามดูในช่อง
ดู ยังไง
ในช่องในช่องไหนนี่ช่องอะไร ช่องอะไร
ช่องแคมใต้ช่องแคมใต้
ช่องแหกหัก
ไม่ใช่หักช่อง
อ๋อช่องใต้
คุยคุยเกียร์
ช่องคุยคุยเขี่ยผม
เออ
เดี๋ยวมาเจอนะผม
พูดถึงกำนันนกด้วย
อ่าแล้วพูดถึงกำนันนก
ก็คือ
ให้เสือเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้เอ่อกำนันเขาชวนผมไปกินข้าวอยู่แต่ผมไม่ค่อยว่างหรอก
เรื่องแบบนี้นะให้ไปคุยกับพวกนี้เลยเสือรู้สึกกับเราดังนะผมไม่อยากเข้าแล้ว ไม่ได้
กำนัน
เบื่อ
กำนันเขาชวนไปกินข้าวบ่อยเหรอช่วงนี้ไม่ค่อยไปเหรอ
ไม่ค่อยไป
ทำไมอ่ะไม่ค่อยว่าง
ไม่ค่อยว่าง
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอนะผม
ฝั่ง YouTube ยิงครับยิงเข้าไปแล้วหมายเลขสิบเอ็ดเสือดุสิตยิงเข้าไปออกหลังไว้ครับ เซียรีโอนไว ลงมาที่เจ้าตอกตอกตอกหลอกได้แล้วก็ส่งมาที่เจ้าเอ็กแล้วก็เจ้าเอ็กยิงแล้วก็โดน เซียรีโอนไวออกไปครับแล้วส่งคืนมา ให้แชมป์ใต้ แชมป์ใต้พลิกมาให้เบอร์เซียรีโอนไวแล้วก็ล็อกเข้ามาแล้วก็คืนมาที่แชมป์ใต้พลิกมาให้เบอร์ห้าจังหวะนี้โกสิงหอนแล้วก็พลิกมาให้แชมป์ใต้ส่งมาที่ศักดิ์ดาวดำไม่ถึงศักดิ์ดาวดำศักดิ์ดาวดำได้บอลแล้วก็พลิกเข้ามาแล้วก็จังหวะนี้เจอบอลเบียดแย่งเข้ามาโดนสกัดออกข้างไป เปิดมาที่เจ้าอุ้มเปิดยาวมาให้กองหน้าหมายเลขเจ็ดแล้วก็ยิงแล้วก็ออกหลังไป เปิดมาติดมาโนดกระชากขึ้นมามาโนดมาโนดชาขึ้นมาส่งให้เสือดุสิตเสือดุสิตได้บอลคืนมาที่โกสิงฮอนโกสิงฮอนลบมาให้แชมป์ใต้ส่งมาให้โกสิงฮอนโกสิงฮอนจิ้มมาให้ศักดาวดำยังเก็บบอลได้อยู่ศักดาวดำส่งมาจังหวะนี้โกสิงฮอนอ้าวฟาว มาให้ปาโมดละปาโมดจังหวะนี้เจ้าโมดลองใส่ซ้ายแล้วก็เข้าสอง ไม่รู้กัน ทุ่มมาให้โก แล้วลื่นนะฮะฝนมันตกนะฮะ จังหวะนี้มาโนดตักบอลได้มาโนดเอาบอลเข้าแดนกลางมาโนดล็อกบอลอยู่มาโนดบังบอลอยู่แทงมาที่แชมป์ใต้แชมป์ใต้เข้าขวาลองเลย
ต้องงานต้องงาน
เปิดยาวมาให้ ต้อม จับเตะยาวมาให้เสือดุสิตเก็บบอลได้จับบอลอยู่จังหวะนี้เสือดุสิตบังบอลแล้วจังหวะนี้เสือดุสิตบังบอลอยู่แล้วก็คึงแล้วก็คึงแล้วก็คึงแล้วก็แล้วก็เลี้ยงแล้วก็ล็อกแล้วก็คึงจังหวะนี้ล็อกอยู่ข้างเส้นแล้วก็ไปได้ด้วยนะแล้วก็เข้าไปได้ด้วยนะเฮ้ยเข้าไปได้ด้วยแทงมาจังหวะนี้แชมป์ตายยิงแล้วก็ติด แชมป์ตายติดเซฟส่งมาให้สักดาวดำก็ใส่ เตะผิดแล้วก็ส่งมาที่เจ้าตอก เปลี่ยนตัวออกครับ เปิดมาที่ สักดาวดำได้บอลแล้วก็พักแล้วก็จิ้มมาเฮ้ย
หมดแรง
เฮ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วก็โก้แล้วก็โก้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  หมายเลขเจ็ดสักดาวดำยิงประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับ
เป็นไงพี่แชมป์
ไม่ไม่เป็นตีนเหนื่อยถามแรก
น้ำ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 
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก พัก กินน้ำกินข้าวกันก่อนนะครับ
เหนื่อยไหมครับพี่
เหนื่อยมาก
เป็นไง
พี่ศักดิ์ยิงสวยครับพี่ศักดิ์ยิงสวย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
จะไปล้ม
อะไรนะ
จะไปล้มไอ้เหี้ย
รู้เรื่องเลยนะนางออกกำลังกายที
ก็วิ่ง speed ขนาดนั้น
หมดแล้วก็พักไง ปิดก่อน
speed กันก็หมดอ่ะจี
ยิงแล้วเฮ้ย เซรีโอนไว้ได้บอล เซรีเปิดมาให้เบอร์สิบโดนสกัดโดยเบอร์สิบหก สักดาวดำได้บอลสักดาวดำพลิกมาได้สักดาวดำแทงมาให้เจ้าเอ็มเจ้าเอ็มได้บอลอยู่จังหวะนี้เจ้าเอ็ม ส่งมาให้โกสิงฮอนโกสิงฮอนบังบอลอยู่เปิดมาให้สักดาวดำและจังหวะนี้โดนสกัดออกข้างไปโอ้โห ทุ่มมาให้เบอร์สิบตบมาที่ให้โกสิงฮอนโกสิงฮอนจิ้มคืนมาให้สักดาวดำโม่เลยโอ้โห เจ้าเอ็มเปิดมามงแล้วก็จังหวะนี้โดนสกัดโดยเบอร์หกสิบหกเบอร์หกสิบหกสกัดออกมาให้เจ้าเอ็กเจ้าเอ็กเก็บบอลไม่ได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ได้บอลอยู่เซรีแทงออกมาเซรีพากมาได้เซรีแหวกมาได้แล้วจังหวะนี้สักดาวดำได้บอลตบมาให้เจ้า โกสิงฮอนจากดาวดำ จับเตะยาวมาเลยให้เจ้าบอมเก็บบอลมาโดนเจ้าตอกตบมาได้ให้เจ้าบอมปล่อยบอลมันไม่ทันจริงๆนะ
ร้องไห้
เปิดมาให้เบอร์เจ็ดจังหวะนี้เรียบ เจ้าเอ็มได้บอลเปิดยาวมา เข้ามือผู้รักษาประตู จับเตะมาให้เจ้าตอกแล้วก็จะตอกบางบอลมาทีก็ไปครับได้บอลเสือดุสิตเบียดแย่งอยู่เสือดุสิตยังได้บอลอยู่พลิกมาแล้วก็สีดานเดินไปทีนึงแล้วแซมตายแต่จังหวะนี้ยิงเลยโอ้ย
รถใครนะ
ได้แค่เสียว มาแล้วเจ้าโคกระชากขึ้นมากระชากมาได้แล้วจังหวะนี้เจ้าโคโดนสกัดออกไป เปิดยาวมาให้เจ้าเอกแล้วก็แล้วก็เรียบร้อย เปิดยาวมาที่เจ้าเอกได้บอลแล้วเจ้าเอกบังบอลเจอกับมาโนจาปาโมดได้บอลละปาโมดส่งมาที่เบอร์สิบเอ็ดส่งมาที่เจ้าเอกส่งมา เอาละครับคู่ชิงเตรียมตัวได้เลยนะครับ
พันเพื่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแชมป์ใต้กันนะครับผมคือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็คือว่าคอมเมนต์มาใต้ข้างล่างได้เลยครับผม